กินอะไรอ่ะ
ສະບາຍດີ ພົບກັບເຮົາເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ພີ່ນ້ອຍ Bao phouthai ມື້ນີ້ມາກິນຕຳມ້ຽງ ອືມຕຳມ້ຽງພີ່ນ້ອງ
ກິນ ໄດ້ ເນາະ
ກິນຕຳ ມ້ຽງ ກັບຫຳ <laughs> ຫຳບັກໝີ່
ບໍ່ແມ່ນຫ້າມຄົນນະ
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ກິນຕຳມ້ຽງເດີ້ມື້ນີ້ກິນຕຳມ້ຽງກັບແມ່ແລ້ວກໍກັບຫຼານ ເອົາມາມຸມນີ້ຊະ ເຫັນໜ້າເຫັນແຄ່ລະສາຍຈັບເຂົາຫາແມ່
นั่งแน่
ກິນຕຳມ້ຽງແຊບໆພີ່ນ້ອງ
ກິນ ຫ້ຳ
นั่ง อย่าว่าง
ຫ້ຳບັກໝີ່
เลิกสมุกนะ
ກັບຕຳ ມ້ຽງ
นี่ชิว่าง
ອືມ
เดี๋ยวมันจ้า
ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ມາເດີ້
ยำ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 
ກິນກັບໝາກແປ້ <laughs>
ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງແຊບຫຼາຍ
เออกกอะไรอ่ะ
ອືມ
เขาหน้า
ກິນແບບແຊບໆເລີຍພີ່ນ້ອງ
เขานะแจบอะไรอะไรพ่อ
ອືມຫຼານຊາຍກິນກັບເຂົ້າ
เผ็ดด้วยเพชรบอ
ເອີ້ນ
ແຊບ
ເອີ້ນພີ່ ນ້ອງມາ ກິນນະຊາຍ
ใส่เพชรบอ นะ
ມາເດີ້ມາຊິ
ยำยำยำเอาเลยกินแม่ยำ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 
ພີ່ນ້ອງ
แกะ
ເຮົາມັນເວົ້າເລີ່ມມີແຕ່ກິນທ່າດຽວ ຂອງຄົນມັກກິນ
เสียงข้างหลังลงต่างลงเสียง
ຫຼານກໍບໍ່ເວົ້າ ກິນຢ່າງດຽວ
แต่กินได้มันสิสมัครกินข้าวไม่ได้ก็พอแหละว่าเห็นดอกงูเนาะฮะอืมอยากจะดูเอ๊ะ
เรามานั่งมึงนี่ใช่ไกลติบเขามาจะนั่งหันมา
อะยังไง
ไปมาจะนั่งไกลแม่
เด็กแบก
กินดิกินดิกิน
ຈີກຕອນປາແດກ
อืมกินเฮิร์บอันนั้น เอฟ ซี บ้างแน่ล่ะกินเฮิร์บซีบ้างแน่มาเด้อพี่น้องเด้อ
สาวมาสาวสีที่อยู่เลยนะน้ำน้ำน้ำ
ห่อห่อใบหมักเดือพี่น้อง
น้ำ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 กินไหมเปลือ
ห่อใบหมักเดือห่อใบหมักเดือ
บ่ไม่ใช่
นี่พี่น้อง
โอ้ยแง่กันเลย
งาม
อืม
น้ำน้ำน้ำกินกันอืม
อะไร
น้ำแซ่บแซ่บ
ไม่ดีว่ะ
โอ้ย
ตำเมี่ยงแซ่บหลายจากสีมือแม่มื้อนี้แม่ตำเมี่ยงสู่กิน
แต่ละมือกับแม่ตั้มมาแล้ว
ใจมือก็เช้าเช้า
อืมเขายังมีอย่างไรมากอืม
ไม่
เอิ้น เอฟ ซี มากินมา เอฟ ซี กินตำเมี่ยงเด้อวันนี้ว่าดู
ไม่
พูดไม่ได้เหรอ
เขาได้บ้าเบิ้งถามเป็น
โอ้ร้านชายกินยังแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้องคำยังไงแม่เรามักร้ายจีกตอนปลาแดกกินแต่จีกตอนปลาแดก
มินดิขอกินหน่อยยำยำยำ
ปลาหมึก
หมูอบยำ
โอ้
ข้าว
ความเผ็ด
มันจังไอ้ตำเผ็ด
จังแซ่บตำเผ็ดๆจังแซ่บ
กินมาพริกเต็มเต็มคำเลยนะ
อืมเอามาพริกมาเต็มคำ
ฉันวางเอง
กินพริกเต็มคำก็เผ็ดนะดี
มันเคยคนนำ
ใส่แล้วกินมะเขือคนด้วยอืม
โอ้ยลืม
อืม
อืม
ลืมกินมาอัน
อืม
หมักแป๊บหมักแป๊บ
แป๊บแต่งฟันอยู่ยะ
แปรงฟันทำไม
อืม
กินอันนี้ยังแปรงฟัน
เจ้าแอะ
เอามาดีๆนะ
ทำดีๆหน่อย
น้ำน้ำน้ำด้วย
ทำไมถึงทำทำไมถึงทำอย่างนั้น
ว้าวเอิญ
อืมเผ็ดพี่น้องเผ็ดแต่เผ็ดแซ่บ
เอาฮอนหมดหูแหละ
มักแปบก็จะแก้
บ่ตัวอ่อนติ
อืมเนี่ยพี่น้องกินกับหมักแปบหมักแปบหมักแปบเอา
ให้น้ำมือกินไทยไทยเอ้ย
อืม
น้ำมือกินนะ
นี่พี่น้อง
เอาตั้งของก่อนนะ
อืม
อะไรมาก
หมดแล้ว มีอิ่มซ้ำนี้
มือเอาตำไหมพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายกินข้าวเดียวเบิด
เอ้าบ่ตัน
แม่เราตำแซ่บกินเกลี้ยงเลย
ไม่ใช่อายก็เป็นว่ายับปากคอยละอิสดอยู่
อืมไอ้แล้วจุดจุดโอ้ย
กิน
อืมความแซ่บบ่ให้ว่าพี่น้องเอ้ยพริกเป็นพริกเกลือเป็นเกลือ
อืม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 
เออโอ้บ่เผ็ด
อืมเกลี้ยงแม่ตำแซ่บหลายจนสิบ่ได้ล้างถ้วยล้างจานเลยอืมคำสุดท้ายใหญ่ๆ <laughs> อืมโชว์นะ
อืมแม่มาคือคนตะมุกินอ่ะคือว่าหวาน
มาคือคนซุก <laughs> มาคือคนซุกเหมือนบ้านคลิป
หมด
เมื่อไรพี่น้องเกลี้ยงแล้วพี่น้องจานบ่ต้องล้างก็ได้แซ่บหลายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ
กันหน่อยยัง
มื้อหน้าจักแม่สิตำไปยังให้กินน่ะมื้อนี้เราตำหยังสู่กินน่ะแซ่บหลายแซ่บหลาย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ขอขอขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนหมู่เพื่อนแต่ละคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ